เพื่อนๆวันนี้นะครับมาพบกับช่องเอกพาเที่ยวไทยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับผม วันนี้เราก็ขึ้นมาชมความงามนะครับ เขายายเที่ยงนะครับวันนี้เราเดินทางโดยจักรยานนะครับผม เขาจะมีให้เช่านะครับเป็นแบบ ปั่นเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าปั่นเดี่ยวก็ได้นะครับผมแล้วก็มีรถกอล์ฟนะครับ สำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวสามารถเช่ารถกอล์ฟได้นะครับ อันนี้เอกพาเที่ยวก็เช่าเป็นจักรยานนะครับ40 บาทนะครับปั่นคนเดียวนะครับ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณ เกือบบ่ายโมงนะครับผมเราขึ้นมาเที่ยวที่สันเขื่อนนะครับ อากาศดีมากๆนะครับผมเมื่อเช้าฝนตกนะครับตอนนี้เราก็ ฝนหยุดนะครับเราก็ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับบางคนเขาก็เช่ารถกอล์ฟขี่นะครับผมแต่เรามาคนเดียวครับเราก็ปั่นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันอากาศกันยาวๆนะครับผม ครับ ข้างล่างก็จะมองเห็นวิว ของลำตะคองนะครับผม เดี๋ยวเราพาชมกันยาวๆเลยนะครับผม บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ครับข้างล่างนะครับก็มองเห็นนะครับ ยังไงถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ก่อนเข้ามาเขาก็จะมีให้จุดให้ลงทะเบียนนะครับเขียนชื่อเบอร์โทรนะครับ มาชมบรรยากาศยาวๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกพาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ถึง 1,000 sub ด้วยนะครับ